หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะคนสำคัญที่สุดสำหรับทีมของเราอย่างทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์กันก่อนเลย หนึ่งในคนที่รู้จักเขาเป็นอย่างดีก็คือทางลูคัสดีนฟูลแบ็กจากค่ายสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าหลังจากเจ้าตัวเองก็เคยเป็นอดีตเพื่อนร่วมทีมเก่าของทางซาลาห์ตั้งแต่สมัยที่พวกเขาทั้งคู่ยังคงอยู่ค้าแข่งกับทางหมาป่าเหลืองแดง อาร์ เอส โลมาในศึกเวทีกัลโชเซเรียอาของประเทศอิตาลีก่อนที่แต่ละคนจะแยกย้ายกันไปเติบโตตามเส้นทางของตัวเอง จากนั้นพวกเขาก็ได้กลับมาเผชิญหน้ากันอีกหลายต่อหลายครั้งแต่เป็นในฐานะคู่แข่งไม่ได้ย้ายมาอยู่กับเวทีพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ นั่นจึงทำให้ดีนรู้ซึ้งถึงความเก่งกาจของเพื่อนเก่ารายนี้และเขาก็ออกมาสะท้อนความรู้สึกของตัวเองระหว่างการไปให้สัมภาษณ์พิเศษกับทางเลอกิฟสื่อชื่อดังจากแดนน้ำหอม หากคุณดูจากส่วนสูงของเขาแล้วทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์เองอาจจะไม่ใช่นักเตะที่ดูเป็นคนสูงใหญ่อะไรมากมายนะแต่เขากลับมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากในเรื่องของร่างกายดีนกล่าว ผมเองเคยฝึกซ้อมร่วมกับเขาอยู่ร่วมหนึ่งปีเต็มๆเลยนะเราผมเองก็ได้เห็นมากับตาของผมด้วยว่าเขาเป็นนักเตะที่เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์มากมายขนาดไหน เราทุกคนภายในทีมต่างก็รู้เรื่องนั้นดีอยู่แก่ใจ ในจังหวะที่คุณจะต้องดวลกันตัวต่อตัวกับเขาเขาเป็นคนที่รับมือได้ยากมากๆเลยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องความแข็งแกร่งของร่างกาย เมื่อใดก็ตามที่คุณต้องมาเผชิญหน้ากับเขามันจะให้ความรู้สึกเหมือนเรากับว่าคุณกำลังวิ่งไปชนกำแพงอยู่ยังไงอย่างนั้นเลยมันแทบจะเกือบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะสามารถเอาชนะเขาได้ นั่นแหละคือคำนิยามของนักเตะที่ชื่อว่าโมซาลาห์ที่ดีและตรงที่สุดแล้ว เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูประเด็นของอีกหนึ่งนักเตะที่เกือบจะได้มาลงเอยด้วยการย้ายมาร่วมทีมแอนฟิลด์ของเราแต่สุดท้ายก็ต้องชวดการย้ายทีมดังกล่าวไปในนาทีสุดท้าย นั่นก็คือในรายของทางแม็กครูเซ่ย้อนกลับไปในตอนที่เขากำลังจะหมดสัญญากับต้นสังกัดเก่าอย่างทางแวร์เดอร์เบรเมนเมื่อฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า ซึ่งเป็นปีที่เขาสามารถระเบิดฟอร์มเทพสุดๆกับการทำผลงานยิงไป สิบสอง ประตูกับอีก สิบสี่ แอสซิสต์จากการลงสนามเพียงแค่ สามสิบหก นัดในศึกบุนเดสลีกาจนได้รับความสนใจจากทางลิเวอร์พูลของเราที่กำลังมองหากำลังเสริมให้กับสามประสานแนวรุกณเวลานั้นอย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ซาดิโอมาเน่และโรแบร์โต ฟเมโน ดีลดังกล่าวข้างต้นดำเนินไปจนถึงขั้นที่ตัวของเยอร์เกนคล็อปมีการโทรศัพท์ไปพูดคุยกับตัวของครูเซ่ด้วยตัวของเขาเอง แต่สุดท้ายมันก็คือนายใหญ่ชาวเยอรมันนั่นแหละที่เปลี่ยนใจหลังจากนำทีมผงาดคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและทำให้ทางครูเซ่รู้สึกเคว้งจนต้องหันไปเซ็นสัญญากับทางเฟเนบาเช่ในลีกของประเทศตุรกีแทน ล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมาให้สัมภาษณ์เปิดใจถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าทันทีที่เขารู้ถึงความสนใจจากทางลิเวอร์พูลดังกล่าวเจ้าตัวก็ไม่คิดจะต่อสัญญากับทางแวร์เดอร์เบรเมนอีกเลย แต่เมื่อเขาได้ถูกทิ้งเอาไว้กลางทางเช่นนั้นมันก็ทำให้เขาทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน ตอนเดือนกุมภาพันธ์หรือมีนาคมในปี สองพันสิบเก้า ผมได้รับโทรศัพท์โดยตรงจากทางเยอร์เกนคล็อปที่ติดต่อเข้ามาหาผมนะครูเซ่กล่าว นี่คือความจริงเขาบอกกับผมว่าเขาให้ความสนใจในตัวผมเพราะเขาอยากจะได้ผมไปเป็นตัวสำรองให้กับทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ซาดิโอมาเน่และโรเบโต เฟอร์เมโน แล้วเมื่อคุณได้รับโทรศัพท์เข้ามาแบบนั้นคุณก็ไม่อาจจะตอบปฏิเสธเขาได้เลยผมพูดไม่ได้ด้วยว่าผมจะไปต่อสัญญาฉบับใหม่กับแวร์เดอร์เบรเมนเพราะต่อให้มันมีโอกาสเพียงเล็กน้อยเท่านั้นที่คุณอาจจะได้เซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลในฐานะนักฟุตบอลแล้วหากคุณมองเห็นโอกาสเช่นนั้นคุณก็ย่อมจะยอมทิ้งทุกอย่างเพื่อให้ได้เซ็นสัญญากับพวกเขา มันเหมือนราวกับว่าผมได้ยอมเดิมพันทุกสิ่งทุกอย่างลงไปในดีลนี้แต่สุดท้ายการย้ายทีมก็ไม่ได้เกิดขึ้น นั่นทำให้ผมต้องไปอยู่กับทางเฟเนบาเช่แทนในตอนนั้นลิเวอร์พูลขอชะลอการตัดสินใจออกไปจนกระทั่งหลังจากจบการแข่งขันในนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกแต่เมื่อจบเกมการแข่งขันในเกมนั้นพวกเขาก็ตัดสินใจที่จะเก็บทางดิวอกโอริกี้เอาไว้ทั้งนั้นที่ในตอนแรกพวกเขามีแผนการจะขายเขาออกไป ผมมีการส่งรูปภาพของผมระหว่างที่ไปพักร้อนให้ตัวของคล็อปได้ดูด้วยแต่จากนั้นการพูดคุยของเราก็จบลง ไหนๆก็พูดถึงเป้าหมายในอดีตที่ผ่านมาของทีมเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราขยับมาดูเป้าหมายในปัจจุบันที่เพิ่งจะถูกโหมกระแสข่าวขึ้นมาในช่วงไม่กี่วันนี้กันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางไบรอัน เอ็มบูโมแนวรุกตัวเก่งจากทางผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ดหลังจากเจ้าตัวเองก็กำลังเข้าสู่ช่วงสัญญาปีสุดท้ายกับทางต้นสังกัดของเขาในช่วงซัมเมอร์หน้า จากสถานการณ์ดังกล่าวข้างต้นก็ทำให้ทางเบรนท์ฟอร์ดมีการติดต่อมาหาทางลิเวอร์พูลของเราและแจ้งให้ทีมของเรารับทราบเลยว่าพวกเขาพร้อมที่จะขายดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้ออกไปหากได้สนนราคาตามที่มีการตั้งเอาไว้ที่ตัวเลข สี่สิบ ล้านปอนด์ โดยยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์จะต้องมีการยื่นข้อเสนอเข้ามาขอซื้อตัวเขาทันทีที่สิ้นสุดการแข่งขันในฤดูกาลนี้เพราะทางเบรนท์ฟอร์ดเองก็ไม่อยากจะสุ่มเสี่ยงที่จะเสียนักเตะไปแบบไม่ได้อะไรเลยหากถึงตอนที่นักเตะหมดสัญญากับพวกเขาดังกล่าวข้างต้น ทั้งนี้ตัวของทางเอ็มบูโมเองก็เพิ่งจะออกมาประกาศถึงความตั้งใจและความมุ่งมั่นของเขาที่อยากจะย้ายไปลงเล่นให้กับสโมสรที่ใหญ่ขึ้น โดยเหตุนี้จึงทำให้ตัวเลขค่าตัวของเขาลดลงมาอย่างมีนัยสำคัญเลยทีเดียว หลังจากก่อนหน้านี้ทางเบรนท์ฟอร์ดเองก็เคยมีการตั้งค่าตัวของเขาเอาไว้ที่ขั้นต่ำ ห้าสิบ ล้านปอนด์หรือสูงกว่านั้น แต่จากสถานการณ์เรื่องสัญญาก็เป็นตัวบีบให้พวกเขาไม่สามารถจะเรียกร้องอะไรไปเกินกว่านี้ได้มากนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อความพยายามในการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับนักเตะตลอดช่วงเวลาหลายเดือนที่ผ่านมานั้นก็ไม่ได้มีความคืบหน้าใดๆออกมา เพราะมันคือตัวของทางเอ็มบูโมเองที่พยายามจะดึงเชงเรื่องนี้เอาไว้สำหรับการรอคอยดูสถานการณ์ของเขาไปก่อน เมื่อพูดถึงเป้าหมายในแนวรุกของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูนักเตะใหม่ป้ายแดงที่เพิ่งจะย้ายมาอยู่กับทีมของเราแบบสดๆร้อนๆในช่วงท้ายของตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมากันบ้าง นั่นจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากทางเฟเดริโก เคียซ่าปีกตัวเก่งที่เราไปคว้าตัวเขามาจากทางม้าลายยูเวนตุสแต่เจ้าตัวก็ยังคงไม่ได้มีส่วนร่วมกับทีมในศึกแดงเดือดที่เราบุกไปถล่มเอาชนะทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาได้แบบขาดลอยถึงสนามโอลด์แทรฟฟอร์ด สามประตูต่อศูนย์ก่อนช่วงพักเบรกทีมชาติเนื่องด้วยปัญหาเรื่องการขาดสภาพความฟิตของเขา ทั้งนี้ทางเคียซ่าเองไม่ได้ลงสนามให้กับทางต้นสังกัดเก่าอย่างเบียงโคเนลี่เลยนับตั้งแต่ออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่เป็นต้นมา นั่นจึงทำให้เขาพยายามจะใช้เวลาในช่วงพักเบรกทีมชาติรอบนี้ในการเรียกความฟิตของตัวเองกลับมาและลงไปฝึกซ้อมร่วมกับทีมชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีของสโมสรเพื่อให้ร่างกายของเขากลับมาคุ้นเคยกับเกมการแข่งขันอีกครั้ง ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางคิสบัสคอมเหยี่ยวข่าวสายหงคนดังซึ่งปัจจุบันทำงานให้กับทางเดลี่เทเลกราฟสำนักข่าวจากประเทศอังกฤษก็มีการออกมายืนยันด้วยว่าตัวของเคียซ่าเองมีความพร้อมอย่างเต็มที่ในการจะกลับมาเป็นตัวเลือกให้ทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตสำหรับโปรแกรมในช่วงหลังพักเบรกทีมชาติที่ซึ่งเราจะต้องเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ในคืนวันเสาร์นี้ นักเตะใหม่อย่างทางเฟเดริโก เคียซ่าใช้เวลาในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาในการเรียกความฟิตของเขากลับมานะบาสคอมกล่าว เขาพยายามที่จะผลักดันให้ตัวเองมีชื่อในทีมสำหรับเกมที่ทีมของเราจะเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางนอตติงแฮมฟอเรสต์ในช่วงสุดสัปดาห์นี้ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกปรึงประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นเมื่อทางมาร์โกบริชนักข่าวคนดังที่ขึ้นชื่อว่าเป็นแฟนบอลตัวยงของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ดีๆก็ออกมาประกาศกร้าวระหว่างที่เขากำลังจัดรายการสด That's Football Podcast เลยว่าทาง Red Devil ไม่ได้ต้องการตัวนักเตะอย่างทางเฟอร์กิลฟานไดและปากกลังดัชแมนก็ไม่ดีพอที่จะเล่นให้ทีมของเขาด้วยซ้ำไป แน่นอนว่าเรื่องดังกล่าวข้างต้นก็กลายมาเป็นประเด็นร้อนฉ่าในทันทีและถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในสื่อสังคมออนไลน์ถึงความเหมาะสมในการออกมาพูดเช่นนั้น ผมคิดว่าผู้คนคิดง่ายกันเกินไปในเรื่องของฟุตบอลนะคุณมองอะไรกันง่ายเกินไปหรือเปล่ากับการบอกว่าก็แค่ไปซื้อกองหน้าที่เก่งที่สุดในโลกเข้ามาก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้แล้วโกบริชกล่าว ผมขอยกตัวอย่างแบบนี้ก็แล้วกันนะหากถามว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการนักเตะอย่างเวอร์กิลฟานไดค์ไหมคำตอบก็คือไม่เลยเราไม่ได้ต้องการเราไม่ได้อยากได้เขาแล้วหากถามว่าเราจำเป็นจะต้องมีเขาในทีมไหมมันก็ไม่อีก ต่อให้คุณยกฟานไดค์มาให้เราสามหรือสี่คนเลยเราก็จะตอบกลับไปว่าไม่เป็นไรขอบคุณนะสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือเราไม่ได้ต้องการฟานไดค์เพราะเรามีทั้งเดลิกส์มาร์ติเนสแม็กควายและทางโยโรอยู่แล้ว แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ